วินด์แฮม การ์เด้น ไอริณ บางเสร่ อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนตกแต่งอย่างมีระดับพร้อมฝ่าวิกฤตโควิด-19 รองรับลูกค้าจากทั่วโลก มากันที่งานรับรางวัลอันทรงเกียรติและทรงคุณค่ารางวัลกินรีทองค่ะ ของเหล่าบรรดาบุคคลที่ประสบความสำเร็จค่ะจากหลากหลายวงการ และอีกหนึ่งนักธุรกิจที่น่าจับตามองค่ะ ของวงการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ คุณโอไอริลยาพัฒนาวิรนนท์ค่ะ เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คอนโดมิเนียมเพื่อการลงทุนวินด์แฮม การ์เด้น ไอริณ บางเสร่พัทยาค่ะ ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลกินรีทอง สาขานักบริหารและผู้นำองค์กรดีเด่นค่ะ โดยเจ้าตัวบอกเขาว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับค่ะสำหรับโครงการของตนเองที่ชลบุรีนั้นค่ะ มีความแตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ มีมุมมองความคิดค่ะ ที่จะยกระดับอสังหาริมทรัพย์ให้ล้ำยุคค่ะ โดยโครงการของคุณโอค่ะ มีทั้งหมด 8 ชั้น 229 ยูนิตค่ะ สามารถเห็นวิวทะเลได้ค่ะ ด้านการตกแต่งแต่ละชั้นจะแตกต่างกันไป รองรับลูกค้าจากทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะลูกค้าจากจีนและยุโรปค่ะสำหรับใครที่สนใจในการลงทุนกับโครงการค่ะ มีผลตอบแทนให้ 6-8% ในระยะเวลาการก่อสร้างค่ะ และหลังบริหารเป็นโรงแรมที่พักแล้วค่ะ การันตี return ที่ 6%ต่อปี ยาวนาน 5 ปีค่ะ และยังแชร์ผลกำไรแบบ 60-40 เราไปฟังคุณโอ้พูดถึงธุรกิจนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อไอริลยาพัฒนาวิรนนท์นะคะเป็นเจ้าของโครงการ วินแดมการ์เด้นไอริณบางเสร่พัทยานะคะ ก็เป็นโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ เพื่อการลงทุนนะคะ 100%ก็คือบริหารเป็นโรงแรมระดับโลกนะคะ เป็นโรงแรมของวินแดมนะคะเป็น chain ของอเมริกานะคะ ซึ่ง ทางโครงการนะคะก็คือทาง โอเองโอก็ มีแนวคิดของโครงการที่ทำโครงการที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็มีแนวคิดที่คอนเซปต์ก็คือว่ามองยกระดับพัฒนาอสังหา ให้ล้ำโลกให้ล้ำยุคนะคะ เพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยเราอะค่ะมีอสังหาที่ดีๆเยอะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ ยกระดับไปให้ไกลนะคะ ซึ่งทางโอเองโอมองว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปให้ดีแล้วทำให้ประเทศเราเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการท่องเที่ยวได้นะคะ โดยเป็นหลักค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็ ของทางโครงการนะคะ ก็เป็นโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ 8 ชั้นนะคะ229 ยูนิตนะคะ ก็ มองเห็นทะเลได้อยู่250 เมตรนะคะ ก็จะเห็นทะเล ทำเลตรงนี้จะเป็นบางเสร่นะคะ ก็บางเสร่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วค่ะว่ามันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยเป็นทะเลที่สวยมากนะคะปัจจุบันนี้พัทยาก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างหนาแน่นนิดนึง แล้วโรงแรมตรงบางเสร่ค่อนข้างจะน้อยทางโอเองโอก็เกิดแนวคิดโครงการว่า ทำโครงการที่มีที่พักที่เป็น ที่พักที่อำนวยความสะดวกครบวงจรทั้งหมดนะคะ ก็เลยโครงการก็เลยมีจุดเด่นของโครงการก็คือว่า เราก็จะมีเรื่องของ มีทุกห้องนะคะจะมีอ่างอาบน้ำจากกุชชี่ทุกห้องสปา shower เป็นระบบนวดตัวทุกห้องนะคะแล้วก็ในส่วนของ การตกแต่งดีไซน์อะค่ะก็จะแตกต่างกันทุกชั้นเลยแต่ละชั้นไม่เหมือนกันเลยนะคะเพราะว่ารองรับลูกค้าทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปหรือว่าประเทศอื่นๆนะคะแล้วก็พักได้ทั้งรายวันและรายเดือนหมายถึงว่าทางโครงการก็จะมีในเรื่องของชุดครัวให้สำหรับลูกค้ายุโรปหนีหนาวนะคะกลุ่มของทางโครงการที่เป็นของลูกค้าของโรงแรมก็มีกลุ่มที่ชัดเจนก็เป็นกลุ่ม จีนแล้วก็ทางยุโรปนะคะโดยชัดเจนซึ่งตรงนี้ก็ทางโอ้ก็อยากจะแนะนำโครงการที่ดีๆของเรานะคะเราเชื่อมั่นว่าโอ้เชื่อมั่นว่าโครงการที่ดีๆนะคะจะทำให้อสังหาหรือการท่องเที่ยวของบ้านเราพัฒนาไปได้ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอนค่ะก็เลยมีแนวคิดโครงการที่แตกต่าง จะขอเชิญชวนนะคะ เชิญชวนท่านลูกค้านะคะคุณลูกค้าต่างๆถ้าสะดวกยังไงแวะอยากให้เข้ามาชมโครงการค่ะเพราะว่าโครงการของโอ้เนี่ยจะมีผลตอบแทนในการการันตี 6-8% ต่อปีด้วยนะคะในระยะเวลาการก่อสร้างแล้วก็หลังบริหารเป็นโรงแรมนะคะก็ ในส่วนของตัวการันตี return จะอยู่ที่ 6% ต่อปีค่ะก็ยาวนาน 5 ปีนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะแชร์ผลกำไรนะคะ คิดเป็นส่วนแบ่ง 60-40% นะคะส่วนรายละเอียดของโครงการเนี่ยมีจุดเด่นหลายตัวหลายจุดมากเลยค่ะแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ของทางโครงการนะคะก็คือจะมีอิสระทางการท่องเที่ยวก็คือจะได้รับบัตร Member Club นะคะซึ่งเป็นบัตร Member ของวินแดมนะคะแล้วก็ไปพักได้ทั่วโลกเลย 7-40 วันทั่วโลกเพราะฉะนั้นทางโครงการวินแดมการ์เด้นไอริณบางเสร่พัทยาพัฒนาโครงการโดยบริษัทไอริณ Property จำกัดมีสิ่งดีๆให้ทุกท่านแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ